กัสตรงไหนตอนถ่าย
เฮ้ย
อันนี้คำถามแปลกๆ
ไม่โฟกัสยังไง
ไม่เราต้องโฟกัสเอ่อหน้าฉลังเลย หน้านะครับหน้า
อ่า
เอาไม่ได้แล้วเมื่อกี้วิลเลียมคิดว่าอะไรอ่ะ
เออ
ที่เมื่อกี้ถามพี่ว่าคำถาม
เอ่อสร้อยข้อมือ
เออ
เออต่ำต่ำกันสร้อยคอ
เออ
อะไรเงี้ยแว่น
ไม่ดูกล้ามเขาเลยเหรอ
อะไรนะ
ไม่ดูกล้ามเขาเลย
เพราะดูทุกวันอยู่แล้วครับ
ขิงสุด
ชอบหน้าฝั่งนี้ชอบ นี่นี่นี่เป็นแบบฝั่งนี้นะครับ
วิลเลียมไปไงเอาแล้วเอสถ่ายรูปเขาเป็นยังไงบ้างไหม
เออ
สาแสงเขาบอกพูดทำไมเขาไม่ออก
ไม่เพราะว่าผมถ่ายกล้องคือผมเอากล้องไปกล้องผมมีรูปยังไงวะ กล้องผมมีรูปไปเรียบ
อุ้ย
ไม่เพราะว่าผมอะแบบเออบางทีแบบก็อยากเปลี่ยนบ้างก็ใช้กล้องโทรศัพท์ถ่ายอะไรเงี้ยแต่ว่าเรื่องว่าพี่ถ่ายให้หน่อยก็เลยไปถ่ายให้อะไรเอาโทรศัพท์ไปบอกไม่เอากล้อง
เพราะว่า
แบบปกติผมถ่ายรูปเองก็จะใช้กล้องโทรศัพท์ถ่ายไปอยู่ผมก็จะมีรูปจากกล้องไง
คือต้องสังเกตว่าถ้าในจีไอจีเนี่ย รูปแบบกล้องเมื่อไหร่ก็มาจากเขาอย่างเดียว
เราจะโฟกัสตรงไหนเขาตอนเราถ่ายว่ามุมนี้มันดีหรือว่าโครงสร้าง
มาด้วยกันเลยสองคน
เราก็โฟกัสให้มันแบบองค์ประกอบของภาพมันต้องแบบดีทั้งหมด
ส่วนไหนของเขาน่ามองที่สุดในกล้อง
มาเองคนนี้ก็มาด้วยกัน
ส่วนไหนของเขาน่ามองที่สุด
ก็จริงๆผมปกติผมก็มองหน้าอยู่แล้ว เพราะว่าแบบเขาแต่งตัวแบบแกมมาใส่เชิ้ตใส่อะไรเป็นที่อะไรอย่างเงี้ย